สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พุธ 27 ธันวาคมนะครับคริสต์มาสปีนี้ ลิเวอร์พูลกับแมนยูฉลองกัน happy ทั้งคู่นะครับ นัด Boxing Day เมื่อคืน ลิเวอร์พูลบุกชนะเบิร์นลี่ 2-0 หงส์แซงขึ้นจ่าฝูงตามคาดหมายนะครับทำได้ตามเป้าส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเร่งเครื่องยิง 3 ประตูในครึ่งหลังแซงชนะแอสตันวิลล่า 3-2 ครึ่งแรกโดนก่อน 2-0 นะครับแต่ครึ่งหลังเกมพลิกเพราะว่าแมนยูนัดนี้สู้จริงๆนะครับ ถือว่าได้ของขวัญจากซันตาคลอส happy ทั้ง 2 ทีมนะครับ <laughs> มาดูคู่เบิร์นลี่กับลิเวอร์พูลก่อน หงแดง rotation นะครับ ฮาวิเอเลียตลงตัวจริงแทนโดมินิกโซบอสไลนะเจอร์ควอนซ่ายืนเซนเตอร์คู่กับเวอร์จิลฟานไดนะครับมันเล่นติดๆก็ต้องผลัดกันลงแบบนี้แหละนะ แต่ถึงจะ rotation ลิเวอร์พูลก็เหมือนเดิมนะครับ ลงมาถึงกันไล่บี้กดดันเข้าใส่เบิร์นลี่แค่ 6 นาทีขึ้นนำแล้วนะครับจากดาวิดนูนเยส นุ่นเนี่ยยิงไม่ได้มา 12 นัดติดนะครับแต่เมื่อคืนนี้เอาแล้วนะครับ <laughs> ได้ที่สักทีคือแปรยัดจังหวะแรกเสียบมุมเลยนะครับจากการเปิดของโคดี้กักโป ลิเวอร์พูลนำเร็วนะครับหลังจากนั้นก็บุกต่อเนื่อง ได้ยิงโอ้โหเพียบเลย <laughs> ครึ่งแรกนี่คือลิเวอร์พูลมาเป็นชุดเลยนะครับนาทีที่ 8 โมซาร่ายิงโดนประตูเจมส์ทรัฟฟอร์ด ปัดข้ามคานนะครับโดนปลายมือนิดหนึ่งนะ นาที 28 โคดี้กักโปซัดเข้าไปแล้วนะครับแต่ไม่ได้ประตูเพราะนูนเยสไปทำฟาวล์ซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นช่วงท้ายครึ่งแรกโมซาร่ากดชนคานนะครับเอนโดยิงโดนปัดโอ้โห อุตลุดเลยโมยิงติดเซฟประตูอีกลูกหนึ่ง <laughs> มาเป็นชุดแต่ครึ่งแรกนำลูกเดียวนะครับ 1-0 1-0 คือเทียบกับโอกาสที่ได้แล้วมันไม่น่าจะแค่หนึ่งอ่ะนะ มันยิงจะจะจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับประตูเจมส์ทรัฟฟอร์ดเมื่อคืนนี้ก็ เหนียวเหนียวนะครับเซฟช่วยเบิร์นลี่สารพัดเลย ครึ่งหลังลงมาเหมือนเดิมนะครับฮาวิเอเลียตยิงเข้าไปนาที 55 กระโดดเฮไปแล้วนะครับโหกอดเป็นกลมเลยนะ แต่คนไม่ได้ประตูนะครับ VAR เช็คแล้วบอกโมซาร่าล้ำหน้าไปก่อน คือโมเนี่ย <laughs> คือตำแหน่งยืนนะครับท่านผู้ชมครับมันเหมือนกับ ไปบังผู้รักษาประตูนิดนึง คือโมมันก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ เพราะว่าอ่ะบอลมันอยู่แบบมันอยู่เอเลียตเป็นคนยิงใช่ไหมโมมันก็ยืนอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย มาอยู่ในตำแหน่งหน้าเป้า มันก็ไม่ถึงขนาดบังมันคือยืนแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่า VAR เขาบอกเฮ้ยโมซาร่ายืนบังประตูมีส่วนในการเล่น โดนจับล้ำหน้าไปนะครับไม่ได้ประตูนะ เสียดายเอเลียตคือยิงสวยเลยนะครับยิงยัดปั้งเข้าเสาแรกนะ อย่าง 1-0 พอ 1-0 นี่มันก็เสียวเพราะว่าครึ่งหลังเนี่ย เบิร์นลี่ยกระดับเกมขึ้นมาเล่นดีขึ้นนะครับบุกขึ้นไปมีโอกาสยิงหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าไม่คมนะครับเบิร์นลี่ไม่คมลิเวอร์พูลต้องรอถึงนาทีสุดท้ายนะครับกว่าจะได้ลูก2ประตูที่2ดิโอโก้โชต้าลงมาช่วยยิงนะครับ หายเจ็บ ลงสำรอง ลงมาแทนนูนเยสนาที 84 นะครับนาที 90 ยิงเข้าไปเลย นะเป็นประตูที่ 50 ของเขากับลิเวอร์พูลนะครับ ลูกเนี้ยลิเวอร์พูลสวนกลับวาทารุเอนโดพุ่งเข้าปั๊มแย่งบอลจังหวะ 50-50 อัดปังเข้าไปผมนึกว่าเฮ้ยหักหรือเปล่า เพราะลูกนี้มันเสียวมากเลยคือเข้าปั๊มกันอย่างเงี้ยปัง เอนโดถึงบอลก่อนนะครับแล้วลิเวอร์พูลสวนกลับจากลูกนั้นแต่เอนโดมันลงไปกลิ้งอยู่ กลางสนามเนี่ย เสียวนึกว่าเจ็บแต่ก็โอเคไม่เป็นอะไรนะครับลิเวอร์พูลสวนขึ้นมาลูกนั้นโชต้าเล่นกับดิอาสครับสุดท้ายดิอาสตอกส้นให้โชต้ากระชากเข้าไปยิงลอดขาประตูเข้าไป 2-0 ลิเวอร์พูลเผด็จศึกได้สำเร็จนะครับบุกชนะเบิร์นลี่ เก็บ3แต้มนะครับหงแดงชนะนอกบ้าน3นัดติดต่อกันในลีก ลิเวอร์พูลแซงขึ้นจ่าฝูงนะครับ ทำได้สำเร็จก็มีเสียวนิดหน่อยในครึ่งหลังนะครับแต่ก็ รวมๆแล้วเกมลิเวอร์พูลดีกว่าจริงๆนะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับแอสตันวิลล่า ก่อนแข่งแฟนแมนยูก็เสียวเพราะวิลล่านี่คือช่วงหลังฟอร์มดีมากเลยนะครับไม่แพ้มา10นัดติดต่อกันนะครับ ขณะที่ปีศาจแดงก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่อะไรเงี้ยนะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ เกมเมื่อคืนนี้คริสเตียนเอริกเซนเล่นกลาง ร่วมกับคอบบี้เมนูนะครับบรูโน่ทำเกมบุกนะ ส่วนแนวรุกมาคัส แรชฟอร์ดอยู่ทางซ้ายนะครับอเลฮันโดร กานาโชโดนโยกไปเล่นปีกขวารัสมุสฮอยลุนเล่นหน้าเป้าครับ วิลล่าเนี่ยส่งเคลมองลองเล่ ลงมาเล่นเซนเตอร์ฮาฟแทนเปาตอเรสที่เจ็บนะครับ ส่วนกองหน้าก็เป็นโอลิวัตกินส์แล้วก็มีลีออนเบลลี่ลงตัวจริงเหมือนเดิมนะ แมนยูลงเล่นนัดแรกหลังจากเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาซื้อหุ้น 25% นะครับ ก็เหมือนกับเปิดเข้าสู่ยุคใหม่ของปีศาจแดงนะครับแต่ครึ่งแรกเนี่ย เกมเป็นวิลล่าที่บุกน่ากลัวกว่า ครึ่งแรกวิลล่าดีกว่านะครับ เก็บบอลแน่นอนนะครับแล้วก็ไล่ press เร็วนะ ลีออนเบลลี่เนี่ยลากเลื้อยป่วนดีโก้ดาโลตั้งแต่แรกเลย นาที 22 วิลล่าได้ประตูขึ้นนำนะครับจากการเปิดฟรีคิกของจอห์นแม็กกิน เปิดฟรีคิกเข้าไปเลย <laughs> เปิดจากขวาเข้ามาในเขตโทษเนี่ยแล้วบอลไม่โดนใครนะครับมีตัวชาร์จแต่ไม่โดน เป็นประตูของจอห์นแม็กกินนะครับ หลังจากนั้นนาที 26 วิลล่าได้ลูก 2 คราวนี้ได้เตะมุมนะครับแล้วเคลมองลองเล่ในมง ชงกลับมาให้ เลียนเดเดนดองเคอร์ ดีด จ่อๆไม่มีเหลือครับ 2-0 นะ กองหลังแมนยูประกบไม่ดีนะครับไม่มีใคร mark เคลมองลองเล่ตัวมงชงเลยครับมงง่ายๆเลย 2-0 ปีศาจแดงเจอไป2เม็ด แต่ยังดีที่แบบไม่เสียความมั่นใจนะก็เล่นไปตามเกมนะครับ ผ่านครึ่งชั่วโมงแรกไปแล้วเนี่ยเกมรุกแมนยูเริ่มจะดีขึ้นนะครับเริ่มจะบุกกดดันวิลล่าได้กานาโชเล่นปีกขวาดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมว่าเล่นดีแบบนี้ก็เล่นปีกขวาไปเถอะ <laughs> เพราะว่ามาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยให้ไปเล่นทางขวามันไม่รุ่งอ่ะก็ต้องอยู่ทางซ้ายไปนะครับ กานาโชได้กดดันใส่ลูกาดีน แบ็กวิลล่าอย่างหนักนะครับ มาคัสแรชฟอร์ดเมื่อคืนนี้ในครึ่งแรกมีโอกาสยิงหลายครั้งแต่ไม่เฉียบขาดนะ แล้วก็ กองหน้าปีศาจแดงโดนจับล้ำหน้าหลายต่อหลายครั้งนะครับครึ่งแรกล้ำหน้าไป6ครั้งเนี่ยบุกขึ้นไปสวยๆก็ล้ำเงี้ย <laughs> แฟนผีคงจะเซ็งนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าล้ำอะไรกันนักหนาครึ่งแรกวิลล่านำ 2-0 ครึ่งหลังปีศาจแดงยังบุกต่อนะครับลงมาครึ่งหลังแค่3นาทีกานาโชยิงเข้าไปนะครับแต่ไม่ได้ โดนจับล้ำหน้านะ แต่ กานาโชนี่คือป่วนเกมรับวิลล่าทั้งคืนนะครับ ครึ่งหลัง แมนยูกดดัน เรื่อยๆกดดันต่อเนื่องนะครับสุดท้ายกานาโชมาเหมาคนเดียว2ประตูนาที59กับ71นะครับ ยิงเบิ้ลคนเดียว2ลูกนำผีกลับมาตีเสมอเป็น2ประตูต่อ2ลูก 2-2 นี่เขายิงฉลับ เดียโก้คาร์ลอสกองหลังวิลล่าเข้าไป โอทรัฟฟอร์ดนี่คือกระหึ่มเลยแบบแฟนผีสะใจมาก comeback จนได้นะครับปีศาจแดง วิลล่าครึ่งหลังเนี่ยเฉื่อยไปหน่อยนะครับตั้งรับมากเกินไปพอโดนไล่มาเสมอ 2-2 ก็พยายามตั้งเกมบุกกลับไปนะครับนาที 72 จอห์นแม็กกินยิงเกือบจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่จอห์นนี่เอแวนส์ ช่วยบล็อกทัน ช่วยชีวิตผีไว้ทัน <laughs> นะ ไม่เสียลูก 3 เกมยื้อกันไปนะครับจนกระทั่งนาที 82 รัสมุสฮอยลุนมายิงให้แมนยูแซงนำ 3-2 วอลเล่ชิ่งเสาเข้าไปนะครับเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของฮอยลุนด้วย วิลล่าสกัดลูกเตะมุมไม่ขาดครับบอลไปโดนเข่าจอห์นแม็กกิน แล้วเด้งมาตรงกลางประตูเนี่ย <laughs> มาเข้าเท้าฮอยลุน เอี้ยวตัววอลเล่สวนตูมเข้าไปเลยนะครับยิงตามน้ำไม่ต้องจับนะครับ เป็นลูกยิงแบบสัญชาตญาณจริงๆนะฮอยลุนดีใจมากเพราะว่ายิงในลีกได้สักทีนะครับ แมนยูเก็บ3แต้มล้ำค่านะครับแซงชนะวิลล่า 3-2 แซงชนะวิลล่าโดยยิง3ประตูรวดนี่ไม่ใช่ง่ายนะ วิลล่าปกติเป็นทีมที่เหนียวแน่นนะครับคือจบครึ่งแรกวิลล่านำ 2-0 ผมยังนึกว่าโอ้โหแมนยูโดนอีกแล้วนัดนี้นะ แต่ที่ไหนได้นะครับลูกฮึดนี่มัน ต้องยกให้เลยว่า ยังเชื่อถือได้อยู่นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ฟอร์มอาจจะแกว่งไปแกว่งมาดีบ้างแย่บ้างแต่ว่าถึงเวลาต้องสู้ เฮ้ยมันก็โอเคนะครับ เอริกเทนฮากก็ถอนหายใจโล่งอกนะครับ <laughs> ช่วงนี้ชีวิตปลอดภัยไปอีกพักใหญ่ๆนะ แมนยูชนะเมื่อคืนก็แซงขึ้นที่6ไปเลยนะครับ ส่วนอีก3คู่เมื่อคืนนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเจ้าป่านะครับบุกชนะนิวคาสเซิล3-1 อเล็กซานเดอร์อิซักยิงจุดโทษให้นิวคาสเซิลนำก่อนนะครับแต่คริสวูดทำแฮตทริก ให้ฟอเรสต์แซงชนะ วูดนี่เป็นการยิงทีมเก่าด้วยนะครับเคยอยู่นิวคาสเซิลมาก่อนนะ ผมดูเกมครึ่งแรกแล้วนี่มันเล่นกันไม่ค่อยดีนะครับฟอเรสต์เองก็ดูไม่มีแววเลยว่ามันจะกลับมาชนะได้ แต่หลังนิวคาสเซิลค่อนข้างจะรั่วนะครับ ช่วงเนี้ย โดนสวนกลับไปนี่คือหลุดง่ายเหลือเกินนะ นิวคาสเซิลแพ้6จาก7นัดหลังสุดรวมทุกถ้วยนะครับ ยัง ไม่ฟื้นนะครับสำหรับนิวคาสเซิลส่วนฟอเรสต์ชนะนัดนี้เนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นทันทีนะครับบอร์นมัธก็แรงต่อเนื่องครับถล่มฟูแล่มไป 3-0 บอร์นมัธคือ ทีมของนาทีนี้จริง <laughs> ชนะ4นัดรวดนะ เหลือเชื่อไหมแซงขึ้นที่10แล้วนะครับ7นัดหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้เลยนะครับชนะ6เสมอ1นี่ เห็นไหม เฮ้ย ไม่น่าเชื่อตอนแรกเหมือนทำท่าจะตกชั้นเลยนะ ตอนนี้นี่ขึ้นมาอยู่ที่10แล้วนะครับ น่าเชียร์มากในบอร์นมัธส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นในบ้านแพ้ลูตัน3-2นะครับคู่นี้กรรมการ แซมอลิสันเป็นกรรมการผิวดำคนแรกในรอบ15ปีนะครับที่ได้ตัดสินเกมพรีเมียร์ลีกแล้วก็เป็นคนที่2ในประวัติศาสตร์คนแรกคือยูไรเรนนี่ คนรุ่นผมเนี่ยจะรู้จักยูไรเรนนี่เป็นอย่างดี <laughs> เป็นกรรมการผิวดำคนแรกนะครับที่ตัดสินพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้แซมอลิสันเป็นคนที่2นะครับท่านผู้ชมครับ สรุปอันดับลิเวอร์พูลแซงขึ้นมานำนะครับ19นัด42แต้มอาร์เซนอล18นัด40คะแนนนะครับ วิลล่ายังอยู่ที่39สเปอร์36นะ คืนนี้มีเตะอีก3คู่นะครับ ช่วง 2:30 เมืองไทยเชลซีเจอคริสตัลพาเลสเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้นะครับ เบรนท์ฟอร์ดเจอวูฟส่วน 3:35แมนซิตี้บุกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับซิตี้ถ้าชนะก็จะแซง ขึ้นที่4กลับขึ้น top 4ส่วนอาร์เซนอลแข่งวันไหนแข่งคืนวันพฤหัส 3:35เจอกับเวสต์แฮมนะครับ เป็นเกมดาร์บี้แมตช์เหมือนกัน แฟนหงก็ happy ละอย่างน้อยก็นำอยู่กี่วันวะ2 วัน แล้วพฤหัสมาลุ้นคู่อาร์เซนอลเวสต์แฮมอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนเกมแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมีเรื่องให้พูดหนึ่งหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้มีคู่ใหญ่อิปสวิชทีมอันดับ2เจอกับจ่าฝูงเลสเตอร์นะครับเป็นเกมสำคัญเลยคะแนนห่างกัน6แต้มอิปสวิชถ้าชนะจะไล่ตามเหลือ3คะแนน2ทีมนี้เป็นเต็งที่จะได้เลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้นะครับ อิปสวิชมีลุ้นแต่ทำไม่สำเร็จนะครับจบเกมเสมอ1-1เลสเตอร์นำก่อนจากสเตฟฟี่มาวิดิดี้นะครับปั่นไซด์เข้าไปนาที 24 จะชนะอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงทดเวลาไป3นาที ยานิกเวสเตอร์การ์ดของเลสเตอร์ทำเข้าประตูตัวเอง คือโชคร้ายนะครับโดนแซมมอสซี่ของอิปสวิชยิงมาโดนหัวนะยิงมาแฉลบหัวปัง <laughs> เปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลย เสมอ 1-1 นะครับแบ่งแต้มแต่เลสเตอร์โอเคนะครับยังนำห่างอิปสวิช6คะแนนเท่าเดิมนะ อิปสวิชเนี่ยเป็นทีมโปรดของเอ็ดชีแรนนะครับเราชมคงรู้จักเอ็ดชีแรนเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์นะครับ อิปสวิชเป็นทีมเหมือนกับเป็นทีมบ้านเกิดของเขาอะผูกพันกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ แชมเปี้ยนชิพปีนี้สนุกนะครับท่านผู้ชมครับเลสเตอร์ที่1อิปสวิชที่2ส่วนกลุ่มที่ตามมาเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่3ลีดส์ที่4เวสต์บรอมที่5ซันเดอร์แลนด์ที่6ไอ้พวกนี้คือทีมใหญ่ทั้งนั้นเลย <laughs> ปีนี้เนี่ยพวกทีมใหญ่นี่มันมีลุ้นเลื่อนชั้นกลับขึ้นพรีเมียร์ลีกนะครับ <laughs> คือพวกนี้เป็นทีมที่เรารู้จักก็คุ้นเคยดีอยู่ ปิดท้ายจริงๆนะครับด้วย ข่าวดีนะครับแสดงความยินดีกับแบงค์สุพนัทเหมือนตานะครับเมื่อคืนนี้ยิงประตูแรกในลีกเบลเยียม พังประตูปิดท้ายให้ OH ลูเวนนะครับถล่มทีมอูเพนไป 3-0 เป็นลีกสูงสุดเบลเยียมนะครับสุพนัทลงสำรองนาที 71 มายิงนาที 88 นะครับสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ยิงประตูได้ในลีกเบลเยียม ก็ถือว่าคุ้มนะครับอุตส่าห์ถอนทีมชาติไทยเพราะว่า โลเวนเขาไม่ปล่อยตัวต้องการสุพนัทไว้ช่วย หนีตกชั้นเพราะว่าปีนี้ OH ลูเวน อันดับไม่ดีนะครับอยู่ในท้ายตารางเนี่ยต้องหนีตกชั้น เขาก็ต้องการตัวให้อยู่ครบๆโอเค ถอนทีมชาติแต่ยิงให้สโมสรได้ก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับท่านผู้ชมครับยินดีด้วยกับสุพนัทนะครับท่านผู้ชมครับโอเคพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ